สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรียกไม่หันขยันจริงก็มีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการรับสมัครสอบข้าราชการมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ อันนี้เป็นการเปิดรับสมัครของทางกรมชลประทานนะคะ จากที่ดูตามประกาศเนี่ยรอบนี้เขาก็เปิดรับสมัครหลายอัตราเลย แล้วก็มีทั้งแท่งวิชาการรวมถึงแท่งทั่วไปด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะมากๆเลยกับคนที่เรียนจบปริญญาตรี หรืออาจจะเรียนจบปวส ที่สอบผ่านภาคกของกพมาแล้ว แล้วก็กำลังมองหาสนามสอบราชการอยู่ ก็ลองมาสมัครสอบที่นี่ดูได้นะคะสำหรับการเปิดสอบราชการของกรมชลประทานปี 2567 นี้ เขาก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้ โดยรอบนี้เขาก็เปิดรับทั้งหมด 11 ตำแหน่งเลย เป็นแท่งวิชาการ 4 ตำแหน่ง กับแท่งทั่วไปอีก 7 ตำแหน่ง ส่วนจะมีตำแหน่งไหนบ้างนั้น วันนี้เรารวบรวมมาให้แล้วค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการเงิน และบัญชีปฏิบัติการ ตำแหน่งว่าง 5 อัตรา อัตราเงินเดือน 16,500 บาท ถึง 18,150 บาท และเนื่องจากตำแหน่งนี้ต้องทำงานเกี่ยวกับการเงิน และการบัญชีนะคะ ผู้สมัครสอบก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือมีคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่าทางบัญชี หรือบริหารธุรกิจการบัญชีนั่นเองสำหรับเนื้อหาที่ออกสอบก็จะเป็นความรู้ทางการเงินและการบัญชี เช่น นโยบายทางบัญชี มาตรฐานทางบัญชี รวมถึงระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการโอนเงินส่งคลัง พุทธศักราช 2562 ความรู้เกี่ยวกับระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐ แบบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้นค่ะ ตำแหน่งที่ 2 นะคะ นักวิชาการจัดหาที่ดินปฏิบัติการ ตำแหน่งว่าง 3 อัตรา อัตราเงินเดือน 16,500 บาท ถึง 18,150 บาท สำหรับคนที่สนใจตำแหน่งนี้ต้องจบปริญญาตรี หรือว่ามีคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่าในสาขาวิชาทางด้านนิติศาสตร์ เนื้อหาที่ใช้ในการออกสอบก็อย่างเช่น ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช 2497 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเป็นต้นค่ะ ต่อกันที่ตำแหน่งที่ 3 เลยนะคะ ยังอยู่กับตำแหน่งในแท่งวิชาการค่ะ คือตำแหน่งนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการนั่นเอง ตำแหน่งนี้อัตราเงินเดือน 16,500 บาท ถึง 18,150 บาท ตำแหน่งว่าง 1 อัตรา ตำแหน่งนี้ก็จะแข่งขันกันเยอะหน่อยนะคะ ใครที่สนใจจะสมัครสอบในตำแหน่งนี้ก็ต้องมีคุณวุฒิปริญญาตรีหรืออย่างอื่นที่เทียบเท่าในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ส่วนความรู้ที่ใช้ในการสอบก็จะเกี่ยวกับวิชาด้านการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เช่นการขยายพันธุ์พืช การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรเป็นต้น ตำแหน่งที่ 4 ค่ะ ก็เป็นตำแหน่งนักธรณีวิทยาปฏิบัติการ ตำแหน่งสุดท้ายของแท่งวิชาการนะคะ อัตราเงินเดือนอยู่ที่ 16,500 บาท ถึง 18,150 บาท ตำแหน่งว่างมี 1 อัตราค่ะ ผู้สมัครสอบต้องมีคุณวุฒิปริญญาตรี หรือมีคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่าในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ทางฟิสิกส์ ทางธรณีวิทยา หรือทางเทคโนโลยีธรณี สาขาวิศวกรรมศาสตร์ ทางเทคโนโลยีธรณี หรือทางวิศวกรรมทรัพยากรธรณีค่ะ ส่วนความรู้ที่ใช้ในการสอบก็จะเกี่ยวกับหลักการเบื้องต้น ด้านธรณีวิทยา ด้านฟิสิกส์ธรณีเป็นต้น ตำแหน่งที่ 5 เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งแท่งทั่วไปนะคะ ผู้สมัครต้องมีประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่าในสาขาวิชาบัญชี หรือสาขาการเงินและการธนาคารค่ะ อัตราเงินเดือน 12,650 บาท ถึง 13,920 บาท ตำแหน่งว่าง 1 อัตราค่ะ ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่ 6 ค่ะนายช่างชลประทานปฏิบัติงาน ตำแหน่งนี้รับเยอะนะคะ มีตำแหน่งว่างถึง 20 อัตราเลย อัตราเงินเดือน 12,650 บาท ถึง 13,920 บาท ผู้สมัครสอบต้องมีประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรืออย่างอื่นที่เทียบเท่ากันในสาขาวิชาโยธา สาขาวิชาสำรวจ สาขาวิชาการก่อสร้าง หรือเทคนิคสถาปัตยกรรมค่ะ และก็ต้องเป็นคนที่เขียนแบบวิศวกรรมด้วยคอมพิวเตอร์เป็นด้วยนะคะ เนื่องจากว่าใช้ในการสอบค่ะ ตำแหน่งที่ 7 นะคะนายช่างโยธาปฏิบัติงาน อัตราเงินเดือนก็ 12,650 บาท ถึง 13,920 บาท ผู้สมัครต้องมีประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่าในสาขาวิชาโยธา สาขาวิชาสำรวจ สาขาวิชาการก่อสร้าง และก็ต้องเขียนแบบวิศวกรรมเป็นเช่นเดียวกัน ตำแหน่งว่าง 5 อัตราค่ะ ตำแหน่งที่ 8 นายช่างสำรวจปฏิบัติงาน ตำแหน่งว่าง 13 อัตรา มีอัตราเงินเดือน 12,650 บาท ถึง 13,920 บาท ผู้สมัครต้องมีประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรืออย่างอื่นที่เทียบเท่ากันในสาขาวิชาโยธา วิชาสำรวจ สาขาวิชาการก่อสร้าง แต่เนื้อหาที่ใช้ในการสอบค่ะ ก็จะเป็นความรู้ด้านการสำรวจภูมิประเทศ ความรู้เกี่ยวกับงานวงรอบเป็นต้นค่ะ ตำแหน่งที่ 9 นะคะนายช่างเครื่องกลปฏิบัติงาน อัตราเงินเดือน 12,650 บาท ถึง 13,920 บาท อัตราว่าง 6 อัตรานะคะ ผู้สมัครจะต้องมีประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่ากัน ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเทคนิคโลหะ หรือสาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล หรือสาขาวิชาช่างกลการเกษตรค่ะ และก็จะต้องทดสอบความรู้เรื่องเครื่องยนต์และเครื่องจักรกลด้วยนะคะ ตำแหน่งที่ 10 ค่ะนายช่างชลประทานปฏิบัติงาน วงเล็บนะคะว่าปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายค่ะตำแหน่งที่ 11นายช่างสำรวจปฏิบัติงาน ก็ปฏิบัติงานที่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นเดียวกันค่ะ คุณสมบัติก็คล้ายๆ กับนายช่างชลประทานปฏิบัติงาน แล้วก็นายช่างสำรวจปฏิบัติงานเลยนะคะ เพียงแต่ว่า 2 ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยปฏิบัติงานที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากลองสมัครดู ก็สามารถเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ rid.thaijobjob.com นะคะ โดยค่าสมัครสอบของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 430 บาทเท่านั้นเอง เป็นค่าธรรมเนียมสอบ 400 บาท บวกกับค่าบริการอินเทอร์เน็ต 30 บาทนะคะ เริ่มสมัครสอบได้ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน ไปจนถึง 4 ธันวาคมนี้เลยค่ะ